โอเค ตอนนี้สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสตรีมเกมนะฮะ ขั้นแรกเลย ให้เราเข้าเว็บมาฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ ก็ให้ คลิก
Is amazing.
ดาวน์โหลด นะ ครับ
I mean, I think she's one of the only champions in Nautilus.
ขอไป คลิกดาวน์โหลดนะฮะ พอโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะ มีตัวติดตั้งใช่ไหม ติดตั้งเสร็จจะได้ตัวนี้มา เนี่ย ได้ตัวนี้มา เก็บไว้ก่อนนะ ตัวเนี้ย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้มาเว็บนี้นะฮะ จะแปะลิงก์ไว้ให้หมดทุกคนนะฮะ แม่ไม่ใช่ทุกคนดิ แปะลิงก์ไว้ให้ทุกลิงก์นะฮะ ที่ผมทำไว้ กดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะฮะ สมัครใช่ไหม อ้าว ทำไมไม่ได้อะ ตรงนี้ให้เป็น ID ของเรานะ ตรงนี้ก็เป็น password นะครับ ตรงนี้ให้เป็นเดือนเกิดนะฮะ เกิดเดือนอะไรก็ว่าไป เดือนจันทร์มีไหมไม่มีนะฮะ ก็พศนะฮะ ถ้าใครที่เกิดปี38นะ38อะ เหมือนผมอะ ก็1995นะฮะ ส่วนอีเมลขอให้เป็นอีเมลจริงนะฮะ แล้วก็ @hotmail.com อะไรก็ได้ ว่าไปสิ ตรงนี้ ให้พิมพ์ตามให้ถูกทุกตัวหนังสือนะฮะ ไม่งั้นจะไม่ได้นะฮะ พอได้หมดแล้วก็กดตรงนี้ ตรงเนี้ย โอเคนะครับ พอสมัครเสร็จใช่ไหม ไม่ต้องไปยืนยันในอีเมลนะฮะ แต่ก็ขอให้เป็นอีเมลจริงนะฮะ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารอะไรด้วย อะไรอ่ะ พอสมัครเสร็จแล้วใช่ไหม เราจะได้มาอยู่ตรงหน้านี้เห็นไหม จะมีชื่อของเรา พอผมอย่างบีลาบานูนนะ สมัครเสร็จแล้ว ให้เข้ามาเว็บนี้นะฮะ นี่ครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ พอเข้าเว็บเนี้ยเสร็จ เรามาเอาคีย์นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ คลิกเข้าไป Stream key เห็นไหม เราเข้ามาเอาคีย์นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่คีย์ของเรานะครับ อยู่ตรงนี้นะ ให้คลิกเข้าไปอีกทีนึง เห็นไหม แล้วมันก็จะโชว์ให้เราเห็นนะฮะ คีย์ของเรามีอะไรบ้าง นี่ ก๊อปไว้นะครับ เดี๋ยวเผื่อลืมนะฮะ ก็ไม่มีใครจำเหมือนกันนะยาวขนาดนี้ ก๊อปมาแล้ว เอาใครตามทันไหมเนี่ยตามไม่ทันก็ขออภัยนะครับ ได้ตรงนี้มาแล้วเห็นไหม ขอลบทิ้งก่อน พอได้โปร แล้วก็มาเข้าตรงโปรแกรมของมันนะฮะ ให้เปิดการตั้งค่าใช่ไหม คลิกตรงนี้ก่อน ตอนแรกผมไม่มีก็ได้ เลือกเป็นตรงนี้นะฮะให้เลือกเหมือนผมเลยนะฮะ แล้วก็เป็นทวิตเตอร์ ตรงเนี้ย US เนี่ยใช่ไหม ให้เลือกเป็นเอเชียนะครับ ส่วนคีย์เมื่อกี้ที่ผมก๊อปมา ก็เอามาวางตรงนี้ ที่ได้มาจากตรงนี้ เนี่ยครับ ให้มาวางตรงนี้ แล้วโอเคนะครับ ขออภัยนะฮะ แล้วก็ตรงวิดีโอนะ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอของเรานะครับว่าเราหน้าจอเท่าไหร่ ก็ของผม 1366 คูณ 768 นะฮะ ก็วิธีดูหน้าจอก็คลิกขวาที่หน้าจอ แล้วก็สกรีนนะฮะ นี่ฮะหน้าจอผมเท่าไหร่ใช่ไหม เนี่ย ให้มันตรงกันนะครับ กดตกลง ตรงนี้สำคัญเลย แล้วก็ คลิกขวาตรงนี้นะฮะ ให้เพิ่มนะเวลาจะแคสเกมใช่ไหมเนี่ยเกมอะ เลือกอันสุดท้ายและให้ตั้งชื่อนะฮะ ชื่ออะไรก็ได้ W E2F อ่ะ โอเคนะ แล้วก็ให้เลือกตรงนี้นะครับเลือกว่าเราจะ stream เกมอะไรใช่ไหมแต่ผมยังไม่ได้เปิดเกมนะ ขออภัยนะครับ ก็ลืมเปิดเกมอ่ะ ผมขอเปิดเกมก่อนนะ ผมขอเปิดเป็น Minecraft แล้วกัน ผมเบื่อเสียงนี่มาก
.com.
โอเคนะ รวยเนี่ย ใครวะ เราต้องเปิดเกมไม่ด้วยนะครับการ จะ stream เกมอ่ะ เดี๋ยวผมขออภัยนะฮะเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคนะไม่ใช่อาชีวะนะทุย ไม่ใช่นะฮะ เทคนิคนะไม่ได้อยู่ข้างอาชีวะครับอยู่ข้างพาณิชย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ ตรงนี้ผมได้ Minecraft แล้วใช่ไหม ขออภัยนะ มันแหลกนะ เปิดมาแรกๆก็แหลกแบบนี้ แล้วก็ใครที่ดูวิดีโอของผมอะอย่าดราม่านะ ก็ตรงนี้นะฮะ โปรนะฮะ อย่าดราม่าฮะ ผมชอบอยู่แล้วนะ ของอวตารสตาร์หรือเปล่า หรือว่าเป็นของดันเจียน น่าสงสัยครับผมใช้ทั้ง2เกมนะฮะ ส่วนชีตผมก็เอาไปโกงสำหรับพวกเกมออฟไลน์นะ ถามว่าผมเล่น Steam ไหม ตอนนี้เลิกไปแล้ว .a2 ผมก็ไม่เล่นนะฮะ เลิกไปแล้ว ใช่ไหม นี่ฮะ ผมเปิดเกมมาแล้ว สลับมาที่โปรแกรมนะครับ นี่นะฮะ เลือกเป็น Minecraft นะครับ ให้กดตกลง โอเค ให้เรากด Preview ดูนะฮะ ขึ้นแบบนี้ถ้าขึ้นเหมือนผมไหม บางคนอาจจะไม่ขึ้นเลยก็ได้ ให้กดตรงนี้นะ โอเคนะครับ เหมือนกันไหม มาดู โอเค เอาบังซะละ เห็นไหม เหมือนกันไหม เหมือนไหมล่ะ เห็นไหม เห็นไหม ก็กระโดดลงไปนะ โอ้ เกือบตายนะครับ ก็ ขอพับเกมไว้ก่อนนะฮะ เรากด stop นะครับ อย่างนี้ละ ให้เรากด start เลย กด start เกมแล้ว แค่นี้เหรอ ทำ cast เกม จะ stream เกมไม่ใช่แค่นี้นะฮะ ก็เราต้องเปิด TalkTalk อยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้ทำแป๊บเดียวได้นะฮะ แต่ถ้าทำบ่อยๆก็แป๊บเดียวนะ อย่างเช่นห้องของผมใช่ไหม นี่ครับ เนี่ย ห้องสำหรับ stream จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าก่อนนะครับ คือห้องตอนเนี้ย เนี่ย ห้องแบบตอนเราสร้างใหม่ๆใช่ไหม ตอนเริ่มใหม่ๆจะเป็นแบบนี้เลย แต่ว่าให้เราคลิกตรงนี้นะครับ เข้าคิวพูดใช่ไหม แล้วก็ให้มาเข้าตั้งค่านะครับ Channel แล้วตั้งค่าอื่นๆ เปิดใช้งานระบบ stream นะฮะ กดตกลง แล้วก็ คนที่ stream เกมได้ก็ต้องคิวก่อนนะครับ โอเค ก็ ให้เราปิดคิวนะฮะไม่งั้นจะมีคนอื่นมาขึ้นแทรกไว้ ตรงนี้ก็ต้องให้ตั้งเป็นไม่จำกัดนะฮะไม่งั้นคุณจะเด้งตกคิวนะฮะ ก็เข้าตั้งค่าเหมือนกันฮะ Channel ข้อมูลใช่ไหม เห็นไหมตอนแรกจะเป็นแบบนี้ให้เราเอาติ๊กถูกออกครับ จะเป็นไม่จำกัดนะฮะ พอเราได้ตรงนี้ละมาถึงตรงนี้ลิงก์เห็นไหม ให้เราเข้าเว็บนะฮะ นี่ใช่ไหมตอนนี้เราสมัครจะได้เว็บเนี้ย ให้เราคลิกตรงนี้ชื่อเราแล้วก็ Channel นะฮะ แล้วก็ Copy ไปฮะ Copy เว็บของมันไป ตอนนี้ผมแคสเกมอยู่นะจะดูในนี้ก็ได้นะฮะแต่ส่วนมากเขาจะไม่ดูนะเพราะเราจะทำใน TalkTalk ใช่ไหม ให้เรา stop ได้ไหมโอเค ขอออกเว็บเลยนะ ไม่ขอกลับเข้าละ เราก๊อปลิงก์มาวางตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็เริ่ม stream สำหรับใครนะครับ ที่เน็ตไวๆอ่ะ ก็ จะไวนะฮะของผมเน็ตไม่บอกเน็ตช้ากาก น่าอับอาย ร้องไห้พูดจะร้องไห้ ทุยไม่ใช่นะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ผมก็ stream ไปละเห็นไหมเมื่อกี้ผม start ไว้
Limited format could allow him to make such
ขออภัยนะฮะ
an attack.
ไอ้นี่ก็เล่นการ์ดนะฮะเล่นเป็นเด็กไปได้ครับ คือ ตรงที่เรา stream ไว้นะฮะ แป๊บหนึ่งนะ อ้าว ตกแล้วขึ้นไงเนี่ย อ้าวไม่ใช่บ้านเรานี่เปิดยังไงวะน่ะ ไม่ใช่บ้านนะแต่มีที่เหยียบนะ เหยียบแล้วเปิด อะไรอ่ะ ชิมุจิโฮม ชื่อบ้านมึงเนาะบ้านเลขที่มึงเหรอ นะฮะนี่นะ เห็นไหม ถ้าเน็ตไวนะฮะมันจะไวตามเราไปด้วย ก็ ของผมเน็ตมันช้านะครับมันต้อง reload ใช่ไหม เห็นไหม แต่ถ้าใครเน็ตไวก็ทำได้นะครับ ก็การทำ stream ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เข้ามาดูได้ ใช่ไหม อ่ะผม stop ละ ออกเลย คอมผมช้าเลยฮะเน็ตก็ช้า เห็นไหมช้ามาก ปิดเกมเลยนะฮะ เพื่อนไม่เล่นเราก็ไม่เล่นนะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ